สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตาเกษตรนิว นะครับเนาะ วันนี้บ่าวตาสิพามา เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนรถแอน ยนต์นะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว เพราะยาง ที่ใส่มา ปีเมื่อกี้นี่ก็เบิดสภาพแล้วนะครับ เบิดสภาพแล้วแข็งแล้ว แข็งแล้วครับ ต้องเปลี่ยน รุ่นนี้เป็นรุ่นซิลิโคน ครับสั่งมาจาก Lazada ราคาแปดสิบบาทแหละครับคู่หนึ่ง ตัวนี้เบาตาคือเฮ็ด เห็นแล้วครับใส่เรียบร้อยแล้วตัวนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์เฮาก็มี วัสดุอุปกรณ์เนาะก็มียางปัดน้ำฝนซิลิโคนเนาะอันนี้มันเป็นรุ่น นานาชาตินะครับใส่ได้เบิดกับคู่รุ่น ก็มีครีม แล้วก็มีมีด มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเนาะ ครีมมาดึงดึงลวด มันจะเป็นลวดข้างๆนะครับ มันเป็นเหล็กแปะๆนะ จะเขาเอื้อนอย่างน่าจะเป็นเหล็กสปริงมั้ง ขาวๆเอาคีบส่วน คีบดึงเอาเลยครับ ดึงออกมันจะเป็นคู่มาสิ ครับ ยางปัดน้ำฝนนี่ก็ ดึงเอาเลยครับ ตัวนี้ แต่ว่าเราต้องมาปลดล็อก มาดึงทางมันล็อกนะครับมันจะมี นะครับ ทางนี้มันจะเป็นล็อกอัน เขาเฮ็ดออกแบบมาให้มัน ลูกยางล็อกกับไอ้ ก้านมันเนาะนี่ตรงนี้ นี่มันจะเป็น ลักษณะนี้ครับ นี่นะ เป็นแบบ ดึงออก นี่ ดึงหูดเลยครับบัดนี้ ปั๊บ เรียบร้อย วิธีการเอาใส่ก็ บ่ยากนะครับเนาะ เราก็เริ่มเอาเหล็กใส่ช่วงนี้มันก่อนนี่ บ่ยากครับเอาใส่เป็นน้ำร่องมันมีร่องมันอยู่ครับ ร่องเดิมของมันเราก็เบิ่งจากร่องเดิมของมันแหละ อยู่ลักษณะนี้บัด แต่ว่ามันบ่ได้อยู่คักนะครับเขาเอา ให้มันเป็นโครงสร้างของใบพัดซื่อนะครับมันบ่ได้อยู่ดี ที่จะใส่เราก็ต้องวางใส่กับพื้น ลักษณะนี้ อีกอันหนึ่ง ใส่คือกัน ใส่บ่ยากครับ มันเป็นร่องเดิมของมันอยู่แล้ว ให้เราใส่เข้าไปครับนี่ แต่ว่าที่เพราะยางปัดน้ำฝนแต่ละรุ่นนี่มัน ก้านของแต่ละรุ่นนี่มันสิ มันสิสั้นยาวบ่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคืออย่างของบ่าวต้านี่ก็ ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวเนาะ เขาก็เฮ็ดมา standard คือเผื่อไว้นะครับ เห็นบ่ เหล็กจากเหลือจากเหล็กนี่มา เหล็กสุดคำนี้เราก็ตัด ออกประมาณส่ำนี้นะ จงไว้ประมาณสัก เส้นหนึ่งนะ เหลือจากเหล็กมาแล้วเราก็ตัดทิ่มส่วนนี้เพราะมันส่วนเกินนะครับ ที่ตัดก็บ่ยากครับ มีด <laughs> มีดทำครัวเรานี่แหละครับ เฉือนไปเลย ฟืบ โอเค ทิ่มอันนี้ แต่ยาก นี่ครับ แต่ว่ายามเราเอาเข้าเราต้องเอาทาง ทางที่เราตัดนี่เข้าก่อนนะครับ เพราะว่าพอมันเวลามันสุดปลายแหละตัวนี้นะ เวลาเราดึงเข้าไปจนสุดแล้วตัวนี้มันสิเป็นตัวล็อกนะ ตัวนี้ ทางนี้ นี่ครับ ทางนี้สิเป็นตัวล็อก ทางปลายที่เราตัดเอาเข้าก่อน นี่นะครับ มันก็สิมีร่องเดิมมันอยู่ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีร่อง ร่องเดิมมันอยู่เนาะ นี่นะ เราก็เอาเข้าไป นี่ไม่ได้ยากนะครับ เราก็เข้าไปร่องเดิมมาเลย สบาย สไตล์บ่าวต้า นะครับ นี่ช่วงนี้เห็นบ่นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะมีอัน เขาเอ็ดไอ้ ขั้นเนาะเขาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกนี่นะลูกยางเพื่อให้มันให้มันล็อกกับไอ้ การใหญ่ของมันการใหญ่ เขาก็ดึง เขาก็ดึงตัวนี้ล็อกตัวนี้ดึงให้มันกลายมา เลยจุดมาร์กการมัน ดึงครับ จับตรงนี้แน่นๆ จับตรงนี้ครับแน่นๆแล้วก็ดึง เกตนะครับ ดึงให้เบิ่ง โอเค ล็อกเรียบร้อยสวยงาม นะครับ ตรงให้ให้ตัวนี้ตัวดำๆในก้านเดิมนี่มันเข้ากับร่องยางตรงนี้ ลักษณะนะครับ โอเค ก็พอดีครับ สวยงาม ง่ายๆครับบ่ต้อง ไปให้ช่างเขาใส่ให้ก็ได้ครับ ถ้ามีเวลาเฮ็ดเองก็ได้ครับ สวยงาม ครับ จังใดกับบ่าวต้าขอจบคลิป นี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ จังใดก็ถ้าแม่น ถูกใจก็ กดไลค์ให้แหน่นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมบ่อยากพลาดคลิปเด็ดๆโดนๆจากช่องบ่าวตาเกษตรนิวก็ให้กดกระดิ่งครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะบ่พลาดคลิปเด็ดๆโดนๆทางช่อง ของบ่าวตาเกษตรนิวนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ